ไอเอาองุ่นแน่20 บาท
ฮะ
เอาอันนี้20 บาท
นี่บ่
จ้า ตักให้แน่
เส้นบ่ เส้นบ่อายหายบ่อายเส้นแล้ว
เออตักก่อน
แล้วเลย
เส้นแน่ว่าได้บ่
ใจโสใจเดียว
20 บาทหนึง เดี๋ยวสิมาใจอัน เดี๋ยวสิมาใส่หรอก เดี๋ยวสิใส่หรอก เอา20 บาท
เอาสบาท
จ้า เดี๋ยวสิใส่หรอก
ใส่น้ำจิ้มบ่ล่ะ
ใส่เกลือบ่ใส่น้ำจิ้ม เอาได้กินบ่น้องมื้อนี้สวยบ่โอ้ยพ่อค้านี่เนาะ เอาเมียมาช่วยขายบ่ เอาคนมาช่วยขายบ่ เดี๋ยวสิมาช่วยขาย
คุยยักเจ้าคนขายมือแรกมั้นี่
แม่น
เออ พอดีผู้สาวมาอุดหนุน แต่เขาสิเซ็นไว้เด้ล่ะ
เซ็นไว้
ฮะ
เซ็นไว้สิตักบ่ล่ะ เขาสิเซ็นเด้อ
เซ็นไว้
เป็นไป
เออเซ็นได้บ่
สิใส่ทีหลังหรอก
ฮะเซ็นได้บ่
ใส่ที่หลังก็ได้
เออโอ้ยบัดคนหนึ่งมาเซ็นบ่ได้เลยเนาะ
คือว่าใจดีเนาะ
บัดสาวนี่มาเซ็นได้ไหมโอ้บัดน้องม้วนเซ็นได้บัดน้องอื่นเซ็นบ่ได้มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เนาะ
เออบัดคนนี้คือเซ็นได้
เอา
เอาตัดใส่เพิ่นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ฮะไอ้เซ็นไว้ก่อนเด้อ
เป็นเหมือนกัน
สิเซ็นไว้ก่อน เข้าใจเด้อ ได้บ่นี่
ฮะ
ได้บ่นี่
ใส่อยู่
ได้บ่
ได้อยู่เพิ่นนะโอ้ยกูเงิดเด้คนอื่นเซ็นบ่ได้เด้โอ้แสดงว่าเก่งคัก
เอาน้ำออก
สาวม้วนนี่เก่งคักเซ็นได้โอ้คนอื่นคือบ่ให้เซ็นถามเนี่ย
ฮะ
คนอื่นคือบ่ให้เซ็นบัดสาวม้วนคือให้เซ็น
มาเส้นแล้วมึงใจหนัก
โอ้สาวม้วนใจง่ายบ่
อืม
โอ้เอาแสดงว่าสาวม้วนใจง่าย
ไอ้อยากกินบ่
ฮะ
กินบ่
กินเลย
สิเลี้ยงบ่
หมดแล้ว
เอาสิเลี้ยงบ่
แล้วลืมมาใส่อายป่ะ
เลี้ยงแน่บ่ได้บ่
อย่าลืมมาใส่อ้ายเด้อเพิ่นนะ <laughs> อย่าลืมมาใส่เขาเด้ออีหล่ะ <laughs> เพิ่นคิดว่าผู้บ่าวเลี้ยงบ่คิดว่าผู้บ่าวเลี้ยงบ่โอ้ยแล้วจ้อย
สิบอกว่า นึกว่าสิเลี้ยง
<laughs> แล้วเลย